สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาว ผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้หนุ่มสกลโคตรโก้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวครับผมได้เป็นเมนู ลาบหมูครับพี่น้องครับลาบหมูแซ่บๆนำกันอีกคือเก่าลาบแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ้ยมามามาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เป็นผักแกล้มกับเป็นโหระพาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ใบบัวบกพี่น้องมักแตงถั่วอุ้ยผักหลายพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆนำกันครับผมขาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับอ่ะก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องอ่ะคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับมากินคำใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าไม่มีปัญหาพี่น้องมา แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตชิมเบิ่งปุ้ยเบิ่งพี่น้องสีสันครับผมแซ่บๆใส่กับตับน้ำพี่น้องเลย พี่น้องมา มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ สุดยอดพี่น้องเลย กระเทียมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ จวดจ้าหาพี่น้องเลย โหระพาหอมๆเลยพี่น้อง จวดขนาดพี่น้องเลย พริกก็มีพี่น้อง เมนูใดก็สดคือเก่าครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วมาพี่น้อง มาพี่น้องมา คักขนาดละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา คักขนาดพี่น้องเลย จวดๆเลยพี่น้อง เข้ากันดีขนาดพี่น้องเลย กับบัวบกนี่พี่น้อง ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ได้การครับพี่น้องครับ มาเลยพี่น้องเด้อ กินนำกันครับ คำยังไงพี่น้อง ใช้ตับน้ำพี่น้อง แตงกรอบๆเลยพี่น้องเลย โอ้ยจวดหาพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองมาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบหมูกับผัก สดๆ แซ่บครับ คักพี่น้อง ได้การหาครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยจวดคักจวดแน่พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง โอ้ยเกลี้ยงถาด อิ่มพี่น้องเอ้ยเบิดพี่น้องโอ้ยเบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ยแซ่บครับผมรับรองได้พี่น้องเอ้ยนัวครับผม คักขนาดพี่น้องเอ้ยหอมข้าวคั่วหินๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอา คักพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นลาบหมูเนาะพี่น้องเนาะลาบหมูกับผักสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับสูตรบ้านๆเฮานี่แหละครับพี่น้องครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมพี่น้องเอาสุดท้ายหนุ่มสกลก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับ การกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปหนุ่มสกลเด้อครับเขามาให้กำลังใจหนุ่มสกลขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ